ณ กลางพระผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ เหล่าผู้สร้าง The Creator แห่งมิติที่ สิบสอง รับรู้แรงจิตแห่งศรัทธา จึงเมตตาถ่ายทอดความรู้ ในหัวข้อสำคัญยิ่งยวด แก่ดวงจิตทั้งหลายผู้ใฝ่ทางหลุดพ้น หัวข้อ เมื่อไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีก นิพพานไม่ใช่สถานที่ แต่คือภาวะของจิตที่ไม่ยึดอีกต่อไป การหลุดพ้นไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการรู้แจ้งโลก และวางลงอย่างหมดสิ้น หนึ่ง เหตุใดจึงเวียนว่ายตายเกิด การกลับมาเกิดซ้ำๆ คือผลของแรงดึงดูดของกรรม และความยึดถือ ตราบใดที่จิตยังมีสิ่งค้างคา เจ้าจะกลับมาเอง โดยไม่ต้องมีใครสั่ง เหตุสำคัญสี่ประการที่ดึงจิตให้กลับมา ยึดติดในรูป รส กลิ่น เสียง จิตยังเสพสังขาร